สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม RoV นะครับเอาไปกันเลยไม่ลงแรงนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแรงตก มาสามสามเริ่ม มาละมา พร้อม ทุกคนอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็บอกมานะ อืม ครั้งหน้า เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะเล่นตามตัวเอง ละกันเพราะว่าแม่งไม่มีคอนเทนต์ละ ดู skin ดีกว่า ตัวอะไรครับ ผมก็จะเล่น วูคองนะทุกคน ใครปรับ burst damage วะ ดีอยู่ดีอยู่มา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  ผมก็จะเล่นวูคองนะครับ มาเริ่มกันเลย ทำไมมันแอคโลวะ มันขึ้นเองนะครับ ผมไม่ได้แอค เอาเจอแวน เจอแวน เจอแวน วอลไฮ พี่วอลไฮ เราก็ต้องฟาร์มก่อนนะครับ ข้างล่างวะ มังกรแม่ง เอาพี่แวนมีอะไรจ้าพี่แวน จะตายจะตาย เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวไปแล้วจ้ามาแล้วเจอ ผมยังไม่มีของเลยครับใจเย็น ทำไมทีมผมแตกหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมทีมผมแตกหมดเลยอ่ะ มันอยู่ในพุ่มเหรอ กลัวแล้ว ไอ้แก๊ก เฮ้ย วัวหายแม่งอย่างเอาอ่ะ มาแล้วผมมาแล้ว แทง แทงให้หน่อยดิอืมอืม อืมโอ้โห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 เรียบร้อยครับเละดี เมื่อกี้ฮายาเตะเกือบตายนี่ ฮายาเตะเกือบตายนี่ ถ้าผมเล่นสนุกมายังไงขออภัยด้วยนะครับนี่ เออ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 ไอ้สัส
ได้เวลาฮีโร่เอาที่แม่จัดเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในพุ่มแน่ไอ้แก๊ก
ลาจาโก้ร่างเต็ม
แก๊กอยู่ในพุ่มเด้อ แวนแวน
ที่สูหวานโก
อืม แก๊กจะดึงครับแก๊กจะดึงผมครับ แก๊กจะดึงผมเฉยครับ ขี้เริ่มแรงแล้วว่ะขี้เริ่มแรงแล้วว่ะ
ได้เวลาฮีโร่เอาที่แม่จัดเต็ม
โอ้เออเออ อ้าวสตันสตันเวน เออ อะไรวะแม่ง ถ้าดิงฟาร์มเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวกูบอกเลยทุบสองทีแตกอะครับ ไม่ถึงสองทีด้วยซ้ำมั้ง อ๋ออ๋อเฮ้ย โอ้โห แกมันสตันดูดเลือด
ได้เวลาฮีโร่เอาที่แม่จัดเต็ม
เออโดนลุม เอาดิเอาดิเอาดิเออเอาหน่อยเอาหน่อย ป้อมจะแตกแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยฮายาเตะเหรออ้าวตายดิโง่ ฮายาเตะโง่นะครับทุกคน วันไหนไอเวนล่ะไอเวนนะใส่ไอเวนนะ แล้วมันไปไหนนี่เอ้าป้อมแตกเลยงง อะไรวะ แพ้นะแพ้ไม่ต้องดูออกไปจบจบจบ